มาถึงช่วงสุดท้ายกับรายการชีวิตพิชิตดวงนะคะ ช่วงนี้เรายังมีเวลาคุยกันอยู่พอสมควรนะคะสำหรับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส ค่ะ พิมพ์ วี ดี วันเดือนปีเกิดนะคะ เวลาเกิดและปัญหาที่ต้องการจะถามส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งหกศูนย์หก มาต่อกันที่ เอส เอ็ม เอส เลยค่ะ ชื่อคุณต้นนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สามสาม วันพฤหัส เวลา หกโมงห้าสิบแปด นาทีตอนเช้านะคะ งานเงินและความรักค่ะ
ดวงนี้ลัคนาราศีกันนะความรักเริ่มจะมีโชคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่หลังวันเกิดเนี่ยยิ่งจะมีโชคมากขึ้นในเรื่องความรักนะครับส่วนเรื่องการงานเนี่ยในดวงนี้เนี่ยเรื่องการงานเนี่ยในระยะนี้เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนงานใหม่
ค่ะ
นะครับและมีแนวโน้มอาจจะได้งานใหม่ช่วงประมาณพฤษภาคม
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างอื่นส่วนการเงินเนี่ยช่วงนี้มีรายจ่ายมากสูงจัดนะครับแล้วก็มักจะก่อนหนี้ในระยะนี้เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินและการก่อนหนี้เออมีเรื่องนึงที่เตือนนะครับ
ค่ะการเงิน
อย่าไปใจอ่อนในเรื่องเงินให้หยิบยืมค้ำประกันใครคุณจะเดือดร้อนเสียเงินครับ
ค่ะ เนาะนะคะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ปี สามหก นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบสอง นาที อยากจะทราบเรื่องของการงานชีวิตคู่นะคะ คนที่คบอยู่ตอนนี้ใช่เนื้อคู่หรือไม่คะ
ดวงนี้ลัคนาราศีตุลคนที่คบอยู่ใช่หรือไม่ใช่นะ อยู่ตรงที่ว่าคุณสามารถคบเขาจนกระทั่งถึง เดือนตุลาคมพ้นเดือนตุลาคมของปีหกสิบเนี่ยถ้าเขายังอยู่ยังคบคุณเหมือนเดิมนะ
ก็คนนั้นแหละ
ก็ใช่แล้วครับก็ประมาณนี้แหละครับไม่เปลี่ยนแล้ว
<laughs> นะคะ
ครับ
การงานล่ะคะ การงาน
และส่วนเรื่องการงานเนี่ยนะครับการงานของคุณในในระยะนี้เนี่ยนะครับนะเขาบอกว่างานเนี่ยนะมีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสได้งานใหม่และจะต้องเปลี่ยนอาชีพและต้องย้ายย้ายไปเลย
อืม ค่ะ อืม
ในช่วงปลายปีนี้โดยเฉพาะเรื่องตุลา
ค่ะ
ตุลาประมาณกันยาตุลาก็ย้ายไปเลยแต่ก็จะได้งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สามเจ็ด นะคะ วันพุธ เวลา เก้าโมงเช้า ความรักเงินและโชคลาภค่ะ
สามสิบเอ็ดมีนาสามเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ลัคนาราศีพฤษภ
ค่ะเก้าโมง
นะ เรื่องความรักก่อนนะครับดวงนี้ความรักเริ่มเริ่มเริ่มนะครับ เขาเรียกว่าเริ่มจะมีปัญหา เขาเรียกว่าห่างเหินกันแล้วนะ
ค่ะ
คนรักมีแนวโน้มว่าจะต้องมีการโยกย้ายจากกันไปนะครับ
อืม
คือเวลามีดวงแปลว่าโยกย้ายเนี่ยถ้าไม่ได้ทะเลาะกันแล้วมีเรื่องต้องจากกันเนี่ยถือว่าเป็นการอยู่ไกลกันถือว่าไม่มีเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีเรื่องที่ต้องจากกันโดยความจำเป็นแล้วเนี่ยมักจะแปลว่าเลิกลากันไป
ค่ะ โอ้
นะครับนี้ต้องระวังตรงนี้นิดนึง
นะคะ การเงินและโชคลาภค่ะ
นะครับ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยในในในดวงนี้เนี่ยนะครับการเงินในระยะนี้เนี่ยนะครับ ยังมีลักษณะที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่เพราะว่ายังไม่ค่อยพอใช้ส่วนเรื่องความรักบอกแล้วส่วนเรื่องการงานเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสย้ายไปทำงานแต่ว่าการย้ายเนี่ยจะจะต้องเดินทางไกลขึ้น
อืม อืม
ครับ
นะคะ ท่านต่อไปเลยค่ะ เกิดวันที่ หก มิถุนายน ปี สองสาม นะคะ เวลาเกิดคือตีสี่สิบสองนาทีเป็นวันศุกร์นะคะ สอบถามเรื่องของงานเงินและความรักค่ะ
ดวงนี้เป็นลัคนาราศีเมษเนาะแล้วก็เรื่องการงานเนี่ยจะมีแนวโน้มว่าจะได้งานใหม่ๆที่ดีขึ้นและเป็นงานที่อยู่ในถิ่นไกลหรือทำงานคนต่างถิ่น
ค่ะ
นะครับจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าดวงนี้มีโอกาสเปลี่ยนงานในช่วงเดือนกลางปีคืออยู่ในช่วงมิถุนากรกฎา
อืม ปีนี้แหละ
จะเปลี่ยนงานแต่เปลี่ยนแล้วดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ความรัก
นะครับส่วนเรื่องความรักเนี่ยเขาบอกว่ารอไว้สักนิดหนึ่งจะได้เจอคนถิ่นไกลพบรักกับคนถิ่นไกลนะครับลักษณะนี้จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปครับ
ค่ะ จ๋าท่านต่อไปเลยค่ะ คุณมนตรีนะคะ เกิดวันพุธที่ เก้า ตุลาคม ปี สามเก้า นะคะ เวลาตีสามตรง อืม ชีวิตจะดีขึ้นไหมครับอาจารย์นะคะ
ชีวิตจะดีขึ้นไหมยังครับ
อืม
ชีวิตคุณยังมีอุปสรรคแล้วก็มีความไม่ราบรื่นหลายด้านนะครับหนึ่งการงานก็ไม่ราบรื่นหนี้สินก็มี
ค่ะ อื มค่ะ
แล้วแถมความรักก็ยังไม่ลงตัว
ค่ะ
นะครับทั้งหมดเนี่ยอุปสรรคทั้งหมดจะลดลงตั้งแต่เดือน ตุลาคมปีนี้นะครับเพราะว่าตุลาเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดาวดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นตุลาไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วหลังวันเกิดด้วย
ก็วันเกิดพอดีเลย ค่ะ
พ้นวันเกิดก่อนครับทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับ
ท่านต่อไปเลยค่ะ ชื่อคุณสิทธิมาศนะคะ เกิดวันเสาร์ที่ สี่ เมษายน ปี สี่หนึ่ง เวลาเกิดคือ สิบหกจุดศูนย์สาม ค่ะอาจารย์
ครับ
คนที่อยู่ด้วยตอนนี้ใช่เนื้อคู่หรือเปล่า เหมือนกันเลยนะคะ งานและเงินค่ะ
ดวงนี้มีแนวโน้มว่าจะมีคนมาอยู่ด้วยตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าใช่หรือเปล่ามันก็ใช่แหละครับเพียงแต่ว่าคุณจะต้องอดทนกันให้พอสมควรมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมักจะมีเรื่องทะเลาะหรือไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะครับถามว่าใช่ไหมก็คือใช่ครับ
ค่ะ อืม งานและเงินเป็นไงบ้างคะ
ส่วนเรื่องงานเนี่ยในระยะนี้เนี่ยนะครับการงานของคุณเนี่ยยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าที่ควรนะครับนะก็ยังไม่มั่นคงก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งอายุก็ยังไม่มากนะครับรออีกสักหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ หนามาท่านต่อไปเลยค่ะ คุณพึ่งนะคะ เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยาสองสี่นะคะ เวลาเที่ยงคืนตรง ถามเรื่องของเงินและความรักค่ะอาจารย์
เที่ยงคืนตรงเลย
ค่ะ เที่ยงคืนตรงไม่ได้บอกวันมาด้วยนะคะอ่ะลองดู
ครับโอเคครับ ดวงนี้เป็นคนชาวราศีพฤษภนะครับแล้วก็เรื่อง
ค่ะ ถ้าเวลาไม่ผิดเนาะ
ครับและเรื่องความรักหรือไง
ค่ะ เงินและความรักค่ะ
เรื่องความรักก่อนนะครับดวงนี้เรื่องความรักเนี่ยผ่านความผิดหวังล้มเหลวไปแล้วจบแล้ว
อืม
ตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเรื่องความรักนะครับชีวิตใหม่คุณจะเริ่มต้นหลังวันที่สิบเอ็ดกันยาคือหลังวันเกิดคุณเป็นต้นไปครับ
ค่ะการเงินล่ะค่ะ
นะครับแล้วถ้าทะเลาะกันนะฮะแล้วยังประสานไมตรีกันได้ก็แปลว่าจะกลับมาคืนดีกัน
อืม
นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยมีเรื่องต้องระวังนิดนึงในเรื่องการใช้จ่ายเงินในระยะนี้การเงินคุณเนี่ยมีแนวโน้มจะก่อหนี้นะครับหรือว่ามีภาระเรื่องหนี้สิน
อืม
แล้วเงินก็หาเท่าไหร่ไม่ทันใช้นะครับแล้วก็ปีนี้คุณก่อหนี้แน่ๆเพราะฉะนั้นระวังอย่าให้หนี้มากเกินตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับระวังเรื่องนี้นิดนึงครับ
นะมา จ้ะมาท่านต่อไปเลยค่ะ จากคุณเดียค่ะอาจารย์เกิดวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน ปี สี่สิบ นะคะ เวลาเกิดคือ สิบโมงตรง เงิน สุขภาพ โชคลาภ และการงานค่ะ
ดวงนี้เนี่ยการเงินก่อนนะการเงินเนี่ยในระยะนี้เนี่ยนะครับไม่ไม่แน่นอนคือหมายว่าหาเงินไม่ทันใช้อาจจะต้องพึ่งเงินจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับส่วนเรื่องการงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับการงานก็คือยังไม่มั่นคงนะเผลอๆยังต้องทำงานอยู่ที่บ้านเลยนะครับงานก็ยังไม่มั่นคง
อืม แล้วสุขภาพล่ะคะ
สุขภาพนี่จริงๆดวงนี้นะไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเท่าไหร่นะครับแต่ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุและความประมาทเพราะมีความเสี่ยงว่าจะมีเรื่องความประมาทจากความคึกคะนอง
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่เดือนนี้ไปจนกระทั่งถึง ยี่สิบแปด มิถุนายนระวังความคึกคะนองจะทำให้ประสบอุบัติเหตุครับ
อืม นะคะ และสุดท้ายโชคลาภมีไหมคะ
โชคลาภไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ วันนี้โอ้โหมีหลายท่านนะคะ ถามเรื่องโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ จะเป็นสิ้นเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจ
<laughs> ครับ
นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบพระคุณทุก เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามานะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลย ก็ต้องมาต่อกันคราวหน้าสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะคะ แต่ว่าวันนี้มีอีเมลนะคะ ไม่ได้ใส่ชื่อมานะคะ ขออนุญาต ขอปรึกษาสอบถามดวงกับอาจารย์หน่อยนะคะ เกิดวันเสาร์ที่ สาม กรกฎาคม ปี สองห้า เวลาเที่ยงตรงนะคะ พอดีว่าอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ ซึ่งปัจจุบันเป็นพนักงานประจำอยู่ แต่ว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว อยากทราบว่าควรจะออกตอนไหนดีคะ ออกมาแล้วมาทำร้านอาหารเนี่ย กิจการจะรุ่งเรืองไหม อาชีพนี้เหมาะสมหรือเปล่าคะ
ดวงนี้สามารถทำร้านอาหารได้เป็นร้านอาหารที่ไม่ใหญ่นักร้านเล็กๆแล้วแล้วดวงนี้ทำร้านอาหารได้ในสองอย่างนะครับคือสามารถทำเป็นร้านอาหารได้แล้วก็สามารถทำอาหารประเภทนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คุณแพนนึกออกไหมฮะอาหารนึ่งประเภทไหน
ค่ะ อาหารจีนเหรอคะ
นึ่งอบ
ก็ นึ่งอบก็มีพวกอะไรนะคะซาลาเปา
ซาลาเปาครับแล้วก็ เบเกอรี่
ขนมจีบซาลาเปา อ๋อ เบเกอรี่
<laughs> นี่ไงนึ่งอบนะ
เป็นขนมอ๋ออบอบใช่ไหมคะเออนี่ก็ได้
ครับก็สามารถทำได้ครับแล้วก็ทำพวกอาหารตามสั่งได้ทั้งหมดนะครับนะแต่ว่าเลือกเมนูให้ดี
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
แล้วออกช่วงไหนดีคะ ถ้าอยากจะมาเปิดธุรกิจส่วนตัว
จริงๆดวงนี้ถ้าจะออกให้ดีเนี่ยนะครับหมายความว่าเป็นช่วงตั้งตัวที่ดีเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่
อืม
สิบเอ็ด ตุลาหกหนึ่งเป็นต้นไป
ค่ะ ปีหน้า
แต่ว่าถ้าอยากจะทำอะไรเนี่ยสามารถเริ่มได้ตั้งแต่เดือนกันยาปีนี้เป็นต้นไปเลยตั้งแต่สิบสอง
ค่ะ
กันยาไปแล้วครับ
ค่ะ ก็เริ่มไปแล้วปีหน้าจะตั้งตัวได้ อาชีพนี้เหมาะสมแล้ว
ครับ เหมาะแล้วครับ
นะคะอ่ะก็ขอให้โชคดีนะคะ คุณผู้ชมท่านอื่นสามารถส่งคำถามผ่านเข้ามาทางอีเมลได้เช่นเดียวกันนะคะ miracle underscore ch at hotmail dot com หรือว่าส่งจดหมายมาตามที่อยู่นะคะ ยี่สิบเจ็ดทับหนึ่ง ค่ะ หมู่ สี่ ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หนึ่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ นะคะ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube ด้วยนะคะ Miracle Channel ที วี Thailand เรื่องราวของความรักยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าวันอังคารกลับมาติดตามกันต่อนะคะ แต่แนะนำให้ไปย้อนดูก่อนตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อังคารหน้าเวลาเดิมนะคะ สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น แพรและอาจารย์วิเชียรและน้องทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ